โอเคครับสวัสดีครับร้านช่างไก่สระกระโจมนะครับผมช่างเอิร์ธครับและก็
สวัสดีครับ ผมช่างมอสครับ
โอเคครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับรถนะครับก่อนที่จะส่งนะครับถึงมือลูกค้านะครับอ่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับมีซ่องคันนะครับอ่าเป็นรุ่นไหนนะครับสีอะไรทำอะไรไปบ้างนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันโอเคครับไปครับ
ท่านแรกนะครับ ลูกค้าได้มาทำสีแผงคอนะครับ เป็นพี่แผงคอ แซด เอ็กซ์ นะครับ ไล่น็อตนิดหน่อยครับ ไม่ได้ ด้านบนก็มีแค่นี้ครับ คันนี้ แล้วก็มาฝั่งนี้ครับ ทำสี ฝาเครื่อง แซด เอ็กซ์ ครับ เสื้อทองครับ
ตัวนี้ตัวเท่าไหร่เนี่ยช่าง
อะไรนะครับ
ตัวตัวตัว เอ อี แท้ป่ะตัวเนี้ย
แท้ครับ ตัวนี้เป็นตัวแท้ครับ
ตัวแท้ป่ะ
แท้ครับแท้
อ๋อตัวสี่สิบม้านะ
ครับใช่ครับ
เอ่อท่านผู้ชมครับตัวนี้ตัวสี่สิบม้านะครับตัวอี
Okay.
แท้เลย
ครับครับ แล้วก็
มาอยู่ที่ร้านเราจะสร้างคันนะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปต่อ
ไปต่อครับ มีอาร์มครับ เดิมทำสีครับ ตัวนี้ดำล่าง
Okay.
ทำสีทองครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทำสีฝาเครื่อง แซด เอ็กซ์ ครับ ฝั่งนี้ คันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมากครับ แค่มาเก็บสีเครื่องครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูที่คันนี้กันเลยครับ
จบแล้วต่อกันที่คัน KR นะครับเป็นตัว เอส อี นะครับตัวแท้ตัวนี้นะครับ ก็บิวนะครับไม่ทั้งคันนะครับสีเขียวนะครับ สีเขียวเฟรมแท้นะครับนี่ครับเก็บซี่ซ่อง K นะครับโอเคเดี๋ยวมาชุดบนก่อนนะครับแผงคอ นะครับเป็นแผงคอเดิมทำซี่นะครับซ่อง K สีดำ นะครับ น็อต น็อตเก้าซิงค์นะครับน็อตเก้าซิงค์ทุกจุดนะครับ เอาไปซิงค์ใหม่นะครับ จะเก็บให้เป็นเดิมที่สุดนะครับไม้ยังเป็นเดิมอยู่นะครับ อ่า สวิตช์นะครับก็ยังเป็นของเดิมนะครับมือคัดของเดิมนะครับของเดิมหมดนะครับเก็บ ครับผม ยังเป็นของเดิมอยู่นะครับส่วนฝาถัง นะครับเปลี่ยนใหม่นะครับ โอเค แล้วก็จะมีเรื่องเอ่อเครื่องนะครับทำสีเครื่อง นี่ครับงานเงาๆเลย น็อตส่วนมากก็จะเป็นน็อตเดิมนะครับ เป็นทรงแบบทรงใหญ่เก็บใส่อกเต็มนะครับแล้วก็มีเป็นหม้อน้ำเนียมนะครับ ด้านนั้น ครับผม ในเรื่องเครื่องตัวนี้นะครับไม่ได้ ผ้านะครับ ก็คือแค่เก็บทำสีแล้วก็จะมีคาบูนะครับเคเลียม งานทั่วไปครับ เคเลียม นะครับ แล้วก็ทำซี่ท้อนะครับ ส่งไปทำนะครับ ส่งทำคือส่งผ่าดูดดูดดูดใต้ท่อนะครับ แล้วก็มาเก็บซี่ที่ร้านนะครับ ตัวนี้เบิกไม้นะครับ นี่ ซี่อ่าปลายท่อนะครับปัดเงานะครับ โอเคซี่อาร์มนะครับทำซี่นะครับเก็บซี่ใหม่ นะครับ ก็อะไรยังครบๆนะครับคันนี้ครบเลยนะครับจานล่างก็เป็นจานแต้ง KR นะครับ ส่วนล้อนะครับเป็นแม็กล้อแม็กนะครับทำสีเดิมสีส้มนะครับยางล่างครับมิชลิน นะครับ สองเจ็ดห้าขอบสิบแปดนะครับ มิชลินเลยสวยๆเลย นะครับ ก็คือเน้นเก็บเดิมนะครับเก็บเดิมทุกจุดเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้ครับ นี่ครับก็ ก็ใส่ครบครับมี บังโซ่นะครับกันช้ำนะครับ เก็บให้เรียบร้อยสวยงามนะครับนะครับ มีตัว บำบัดไอเซียนะครับ ดูครับก็สวยงามนะครับคันนี้ ตัวนี้นะครับนี่สติ๊กเกอร์ลายครับล่านะครับ สีสวยนะครับคันนี้ ก็ดูสภาพโดยรวมครับคันนี้ก็เป็นรถทรงย่อยนะครับทรงเดิมเหมือนออกจากซูนเลย
Okay.
นะครับสองคันนี้ ส่วนคันเซอร์เนี่ย ล้อเนี่ยจะน่าจะเป็นข้องข้องวิกเตอร์ดุมหน้าครับ ถ้าเกิดว่าเป็นล้อแม็กเนี่ยมันจะดูแบบคู่กันเลยนะครับ ตัว SE นะครับอยู่ที่ร้านช่างไก่ตอนนี้นะครับสามคันนะครับตัวแท้เลย SE แท้สามคันเลยครับ แต่ตอนนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับสอง นะครับเลขหนึ่งนะครับ
Okay.
อ่ารวมๆก็มีคันนี้เดี๋ยวเราลองไปอ่า test test การขับขี่นะ
ขับขี่ว่า
ว่ามันเนี่ยมันเฟี้ยวแค่ไหนนะครับสองคันนี้ได้ไปคู่กันเลยเนี่ยคลิปแรกเลยนะครับเดี๋ยวไปขับคู่กันเลยคันนี้เสื้อปอกเหมือนกันคันนี้ก็เสื้อปอกนะครับเอาโอเคครับเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับ feeling ในการขับขี่ไป โอเคครับ feeling ในการขับขี่ครับก็ ก็จะอ่าเป็นรถหนักๆนะครับอ่ารอบเครื่องก็จะเอ่อหนักๆหน่อยนะครับไม่ค่อยจี๊ดจ๊าดมันเป็นรถ ครอบที่ลวดสักเท่าไหร่นะครับก็เลย รอบเนี้ยก็จะ อ่าไม่ไม่จี๊ดเท่ากับเซอร์คันล่างนะครับคันล่างอาจจะจี๊ดกว่าแล้วแล้วเรื่องเครื่องเนี้ยก็คันล่างอาจจะดีกว่านะครับ ก็เห็นตอนนัดแล้วเสียงมันน่าจะดังมากๆเลย โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันสักตั้งหนึ่ง
A few moments later.
วันนี้ก็ เป็นงานเก็บนะครับไม่มีอะไรแต่งมากมายนะครับแค่เน้นเก็บสภาพเดิมนะครับ เดิมๆเลย นะครับ โอเค ก็ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับคลิปนี้ก็ถ้าหากชอบใจนะครับ คลิปนี้นะครับ ถูกใจสองคันนี้ก็ช่วยฝากกดไลค์นะครับกด subscribe นะครับ
กดแชร์ด้วยครับ
โอเคครับในช่องทางต่างๆที่ลงไปนะครับ โอเคครับเพื่อให้เป็นกำลังใจให้กับร้านช่างไก่แล้วก็ทีมงานทุกๆคนนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ